8:18 นาทีท่านผู้ชมครับมีข่าวด่วนเข้ามา6 โมงเช้าที่ผ่านมาตำรวจชุดปฏิบัติการตม.เข้าจับกุมตัว หญิงคนหนึ่งซึ่งได้ฉายาว่าพิมรี่พายเมืองลาว
เธอชื่อว่านางพรทิพย์ไซปัญญาอายุ 30 ปีสัญชาติลาวค่ะหรือเจ๊ทิพย์นะคะเธอคนนี้ได้รับฉายาว่าเป็นพิมรี่พายเมืองลาวเนื่องจากทำธุรกิจออนไลน์ขายกล่องสุ่มจนกระทั่งตัวเธอนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังนอกจากจับเจ๊ทิพย์คนนี้แล้วยังจับท้าวอานุสิทธิ์พุทธวงศ์อายุ 34 ปีสัญชาติลาวเหมือนกันคือเป็นแฟนกันค่ะ
ทั้งสองคน
แล้วสองคนทำธุรกิจหลายอย่างที่สปป.ลาวนะคะขายทองขายเพชรขายออนไลน์ที่ทำให้ดังที่สุดก็คือทำกล่องสุ่มขายออนไลน์จนมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วหลังจากนั้นชวนคนเล่นแชร์อ้างว่าจะให้ค่าตอบแทนสูง 30-50% ต่อเดือน
เปิดแทงหวยออนไลน์ด้วยนะ
ใช่แล้วธุรกิจของเธอเนี่ยได้รับความนิยมมากนะคะ นอกจากรวยแล้วยังสวยด้วยก็เลยเป็นที่พูดถึงกันในโลกออนไลน์
รวมถึงลักษณะมีจิตใจดีช่วยเหลือชาวบ้าน
ภาพที่ออกมาจะเป็นแบบนั้นสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าช่วยเหลือคนอื่นเรียกว่าในสปป.ลาวเนี่ยเห็นว่าไม่มีใครไม่รู้จักเจ๊ทิพย์บางคนเรียกเธอว่านางฟ้า
แต่มิถุนายนที่ผ่านมา
ลูกค้าที่ลงทุนกับเจ๊ทิพย์เนี่ยไม่ได้รับเงินตามข้อตกลงค่ะเจ๊ทิพย์เนี่ยกำหนดเงื่อนไขแยบยลว่าถ้าใครอยากได้ดอก 30% ต้องฝากขั้นต่ำกับเธอ50 ล้านกีบนอกจากนี้รับแทงหวยด้วยงวดละ 500-600 ล้านกีบผู้เสียหายเห็นว่ามากกว่า 5,000 คนมูลค่าความเสียหาย 400 ล้านบาทไทย
ท่านผู้ชมครับเข้ามาตั้งแต่ปลายมิถุนาพร้อมเงินสดเห็นว่าหลายล้าน กระทั่งถูกตม.เข้าควบคุมตัวเมื่อเช้าซึ่งทั้งคู่ยืนยันว่าไม่ได้โกง
ไม่ได้หอบเงินหนีมาที่ไทยข่าวที่เกิดขึ้นที่สปป.ลาวก็ไม่จริงค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าถูกแอดมินที่ขายหวยออนไลน์ที่สปป.ลาวหลอก30 ล้านไม่ใช่หลักร้อยล้านอย่างที่ถูกกล่าวหา
หนีมาเพื่อ
ตั้งหลักแก้ปัญหา
อันนี้มีมูลเป็นความจริง
แอดมินนี่เป็นคนรู้จักเราไหมหรือเป็นญาติพี่น้องไหม
คนใกล้ชิดสนิทกันไหม
ก็เป็นคนใกล้ชิดสนิทกันค่ะ
เหมือนโดนหักหลังอย่างนี้เหรอ
แต่ละ ใช่ค่ะ ก็หาหลักฐานให้มัน
เรามีหลักฐานอะไรมัดเขาบ้างไหม
ก็มีอยู่ค่ะก็มีอยู่
เราเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ